อ่าอันดับแรกนะคนที่ผ่าตัดนะใส่เหล็กที่คอหรือว่าหัวไหล่อะไรพวกนี้มีไหม ถ้ามีบอกเพื่อนนะครับ อ่าก้าวขาขวานะตะแคง เป็นลักษณะตะแคงชิดแผ่นหลังของเพื่อนนะครับ ชิดแผ่นหลังเลยนะ อ่าให้เพื่อนเอามือสองข้างขึ้นมาเลยนะหลวงพ่อครับ จับให้เลยข้อมือลงมาเล็กน้อยนะครับ อ๋อ ยังไม่จับคอนะครับ อ๋อโอเคโอเคโอเคไปคอก่อนโทษทีโทษที sorry โอเค มานั่งหันหน้าฝั่งนี้นะครับหลวงพ่อครับนิมนต์นิมนต์ฝั่งนี้เลย โอเคห้อยขาเลยครับห้อยขาฝั่งนี้เลยหมออยู่ด้านนี้เลยด้านหลังเลย ปักคอก่อนปักคอก่อน แหมลัดขั้นตอน อ่ะ จับแรกนะเช็คกำลังแขนก่อนนะฮะงอแขนมานะครับ อ่า จะหันหน้ามาทางนี้ก็ได้นะฝั่งนั้นนะหันหน้ามาทางนี้ได้ หันหน้ามาทางนี้ได้ หันหน้ามาเลยครับฝั่งนี้โอเค พี่เกียงนี่หันหน้ามาเลยจะได้มองเห็น โอเคเช็คกำลังแขนข้างขวาก่อนมาอึ๊บ อ่าข้างซ้าย อึ๊บ อ่า ตอนนี้มีแรงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะทำให้ไม่มีแรง แล้วที่มนต์หลวงพ่อเถิดไปข้างหน้านะครับโอเคหมอยืนคุกเข่านะยกก้นลอยชันขาขวาขึ้นมานะขาซ้ายเนี่ยชิดแผ่นหลังคนไข้เลยนะ อ่ามือสองข้างนะครับ ให้คนไข้ตะแคงมานิดนึงใช้ข้อพับนะครับ เอื้อมไปล็อกที่ปลายคาง ล็อกที่ปลายคางนะอย่าล็อกที่คอนะ ล็อกให้แน่น ให้ปลายคางวางตรงข้อพับก่อนแล้วค่อยงอ เข้ามานะ ท่อนแขนของหมอท่อนบนและท่อนล่างที่ล็อกปลายคางเนี่ยจะแนบกับกลางไปพอดีเลยส่วนมือขวา มือขวาประคองเฉยๆนะไม่ต้องออกแรงกดประคองที่ ท้ายทอย นะปลายนิ้วนางเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณหลังกกหูของ เพื่อนนะครับอ่าประคองดู โน้มตัวให้ศีรษะคนไข้แนบชิดแผ่นแผ่นอก ถ้าหากเราเจอ นะอย่างเช่นคู่นะเป็นผู้หญิงนะ หมอเป็นผู้หญิง คนไข้เป็น ผู้ชายนะเราใช้หมอนรองได้ลักษณะแบบนี้ นะครับหรือจะใช้ผ้าขาวม้าก็ได้ นะครับ นะโอเคล็อกได้หรือยัง ล็อกแล้วเราก็ค่อยยื่นมาดูนะยื่นมาดู ยื่นมาด้านหลังตอนนี้คือมือเราล็อกใช้สะโพกบิด ใช้เอวของเราบิด ยื่นดูเขาเกร็งไหม นะถ้าเขาไม่เกร็งเราก็ยื่นมาเลยแล้วก็ไปนะยื่นดูไปเลยนะเขาเกร็งก็ถ้าเขาไม่เกร็งก็ อ่า เอวของหมอนะบิดให้ตรง บิดขึ้นให้ตรงอย่าก้มโค้ง อย่าก้มโค้ง นะ อ่าต่อไปยกแขนขึ้นมาชิดกำลังแขน นะ ข้างขวาคือข้างที่เราทำไปแล้วนะท่านี้นะ อ่าออกแรงสู้ อ่าข้างซ้ายเนี่ย เรายังไม่ได้ทำนะออกแรงสู้ นะ แรงไม่เท่ากันนะอ่าต่อไป คุกเข่าขวานะชันขาซ้ายขึ้นมา ชันขาซ้ายขึ้นมานะมือขวาเอื้อมไปล็อกปลายคางของคนไข้นะครับให้ปลายคางวางบนข้อพับและค่อยงอแขนมามือซ้าย จับเป็นตัวยูประคองตรงหลังนะตรงกะโหลก นะตรงท้ายทอยนะก็ค่อยยืดมานะหลังตรงนะยกขึ้นเล็กน้อยค่อยๆยืดมาดูเขาเกร็งไหมนะถ้าเขาเกร็งก็ยังไม่ต้องทำนะถ้าเขาไม่เกร็งแล้วก็ค่อยไปนะ นะ ข้างหนึ่งดังอีกข้างหนึ่งไม่ดังไม่เป็นไรนะล็อกให้ดีนะโอเคเตียงม่วง อ่า ยกบิดขึ้นนะยกขึ้นแล้วค่อยยืดมาตอนนี้มือของหมอล็อกไว้แล้ว นะล็อกบิดสะโพกบิดเอวอย่างเดียวเข้าใจไหมครับ ถ้าเราใช้มือบิดนะองศาตัดอันตราย ถ้าใช้เอวบิดมันจะเฉียงขึ้นสี่สิบห้าองศานะครับ โอเคต่อไปถ้า มาเออนะอ่าคุกเข่าคู่ คุกเข่าคู่นะเอาง่ายๆนะถ้าชำนาญแล้วเราจะอยู่ข้างล่างเหมือนพระอาจารย์ยังไงก็ได้แต่